ไป กินเป็นเพื่อนน้อง
แม่
เอาน้ำซุปไหมล่ะ
แม่ตามบททักแพรอะไรอ่ะ
อ๋อเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บเอา ไข่มีประโยชน์ไหมคะ
มี
อ่ากินเยอะๆอ่ะ
นี่ อันนี้ไม่มีบทโดดโดดโดด
ใช่
อันนี้มี
ไม่มีประโยชน์
โดดโดด
มีประโยชน์แล้วผักมีประโยชน์ไหมคะ
อันนี้มี
มี
ไม่มี
เอ้า ผักมีประโยชน์นะแต่ว่าทำไมไม่กินกันนะ
อันนี้มีนะ
เมื่อกี้พี่กินไปแล้วอ่ะ
อันนี้ มีนี้นะ มีอันนี้
แล้ว
อ่าพี่เผาพี่เผาโตแล้วพี่เผากินผักได้แล้วผักมีประโยชน์ทำให้เราไงอึเป็นยังไง
อุนิ่ม แล้วก็ร่างกายแข็งแรง
อ่าแล้วน้องล่ะน้องไม่กินผักเหรอลูก
อยากกิน
กินไหมกินผักไหมน้องกินผักไหม
ไม่
แล้วแครอทน้องกินไหม
แม่พี่อาชอบกินผัก
เก่งมาก เห็นไหมพี่ร่างกายพี่เผาแข็งแรงเวลาจัมปิ้งอ่ะพี่เผาก็จำได้สูง จริงๆนะ แล้วน้องอ่ะ
ลองซิกันดูสิ น้องเรามาซิกับพี่ดูสิ ให้น้องลุกขึ้นน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องกินอยู่ลูกสักครู่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอน้องกิน
ไอ้
กินก่อนนะคะ
น้องไป ซ้ำน้ำหนักกับพี่มามาเท่ากันว่าใครสูงคอก่อน
บอกน้องบอกพี่รอก่อนรอสักครู่ กินอยู่เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องอารมณ์ไม่ดีหนู เก่งมาก
น้อง
ให้ดูแล้วอึ๊บ ให้ตาให้ดูแล้ว
แล้วใครสูงกว่ากัน
แม่
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
โอ้
โอ้จ๋า
ค่ะ
ให้ดูแล้ว
ค่ะ
โอ้แม่แม่ดูนี่
แล้วใครสูง อ๋อ แต่ว่าพี่พาวน้องจะเท่าแล้วนะลูก
นะ
เพราะพี่พาวกินข้าวน้อยไป
แล้ว
ให้ฉันเนาะ
กินแล้วต้องเอาผักมาผสมกับเบบี้
กินผักด้วยกินผักจริงๆด้วย